นี่ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่ามันต้องหลุด
แล้วโอ้โหหลุดสอง หลุดสองกูหนึ่งเลยครับ มา
หนึ่งรุมสองกลัวอะไรพี่อ่ะ
มามามา
เออขี้โกงไง ขี้โกง
ลูกซองแล้วก็วิ่งอยู่ข้างๆหูกูเลย
ไม่ต้องนาน
เอื้อ <laughs> ตกแบบโอ้ สามด้านสามโอ้ในบวกสองโอ้สามเลย <laughs> สามเลย แหม่
อย่าไปกลัวเราลุมเขาอยู่1-3อย่าไปกลัว
อ๋อโอเคโอเค
พี่อาร์มยิงใครวะเห็นพี่อาร์มยิงอากาศแล้วก็มีคนตาย
เอื้อ
แล้วพี่อาร์มก็โดนอากาศยิงตาย
เฮ้ยเราก็ไม่ได้เล่นซีเรียสในขนาดนั้น อืม โอ้โห
กำลังจะตาม
เอาว่าไงว่าตามกันไง
เอาละความหวัง
อุ๊ยโอ้โหลูกซอง โอ้ปืนปะทองโอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คิดว่าโคตรจะเจ็บหนักอยู่แล้วล่ะ โอ้ อืม
Bomb defused. Mission success.
อุ้ยอุ้ยระเบิดหลัง อู้ มันอยู่ไหนกูยังมองไม่เห็นอ๋อแล้ว ขอบคุณที่บอกอุ้ยโอ้โหหน้ากาก อู้หน้ากากหมดยังวะออกหมดแล้ว โดนหน้ากากอ่ะ โอ้เสียใจ
Bomb defused. Mission success.
นั่นดิ <laughs> นั่นน่ะสิเขาไม่ได้เปิดเป็นประกอบเป็นพวกอะไรงงเลย
สองคน ว่าแบบจะสับสไนแล้วพกซ้ำอะไรแบบ
ตันอยู่ ว้าว ปิดเที่ยงคืน
อ้าว
<laughs> อ๋อไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อไม่อยู่ไม่อยู่
ครับ
<laughs> ไม่เราเห็นคนเดียวถ้าไปบอกเขากี้ก็ไม่รู้หรอกเนี่ย
ตายส่วนมาก3 4 5
<laughs> เออ
ว่าไอโลมาตรงนี้แน่นอน
ไม่ต้องกลัว
คิดว่าเป็นโลกก่อนเลยใช่ไหม เพราะโอ้โห โอ้โหลูกซองนี่ตึงปึงปึงตึกปึง
เมื่อกี้เห็นเขานะจะปล่อยเลือด
เฮ้ยใช่เหรอ
อ๋อ
เห็นวิ่งเงี้ยดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
เออโลทักทีมว่ามันเห็นจริงแหละ คิดให้ดีๆโลจะวัดกับสองปืนนะ <laughs> พอดอกมันเห็นนะอีสาย
เออไม่อ้อมอ้อม
อ้อมเจอดักเอือลูกซองดัก
อ้าว
หัวเกือบหาย
ไม่ระยะไม่ ยิงไม่โดน
คือว่าตอนยืนนิ่งๆโล่มก็ยิงไปไม่ตาย
ถ้าโลก
อ๋อ มีคนระยะปืน เขาเรียกว่าทักทายทักทาย
พี่เอกเหรอ
อ่ะโดนไปเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เหมือนโดนแค่นัดเดียวนะ
นอนนอนเอ้ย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  กินแตกเออเอา ลูกสองยิงไม่โดนอัพเลย
กูก็ยิงไม่โดน <laughs> โอ้ อันนี้มันที่ไหน31ใช่ไหม โอเค31 31
ได้ยินเสียงตีนคน
กูก็ได้ยินตีนใครมันวิ่งมา
เอ้ย
โลหลัง
อืมอืม
ลูกซองเลยกูต้องกด
วันละมาล่า
วิ่งนี่
ผมตายพวกหาย
หายเลยไหม
ไหนวางวาง
Bomb has been planted.
แบบพี่อาร์มโดน
Triple kill.
เอาสบาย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 ค่อย เอาเสือกหลุด หันออกนอกเลนไปหน่อยหลุดกู้หลุด
Bomb defused.
อ้าวมีกู้ไวเหรอไม่
Mission success.
อ๋อ
Okay, let's go.
อืม
มันแบบ โคตรใกล้เลย ลูกซองเต็มหน้าอะไรอย่างงี้
อุ้ย
อืมเอา ถึงตั้ง180
อ้าวพูดอย่างนี้เขาก็รู้ดิ <laughs> พูดอย่างนี้เขาก็รู้เลยสิ โอ้โห
Bomb has been planted.
เสียงระเบิดมันได้ยินสุดแมปจริงๆเหรอ อ๋อมันเข้าก็ว่าอยู่ แม่งว่าเสียงวางฮะได้ยินได้ไง อะโหนอะโหนอะโหน อ่ะอุ้ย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 โอ้โหมีมือ support โอ้ อืม มี sniper support ด้วยโอ้โหเอาระเบิดมางี้เลยเหรอ เอาระเบิดงี้เลยเหรอ โอ้ย
Red team win.
โอเค
อืม
เขานี่พุกล้วนๆ
อันนี้ด่านเลยนะ Safe House ลืมแล้วเนี่ย
เขาไม่เอาสไนไม้สู้บาเลตบ้าไปแล้ว
ดูนะบาเลตก็แพ้
โอ้โห
ดูว่าดีกลาง
ฮะตัวหมดเหรอ
ตัวหมด
อ๋อ
คนเดียว ขี้เกียจ แพง
อืม